สวัสดีครับ ผมนายเฉลิมพลชูสวัสดิกุล โครงการโรงประลองต้นแบบทางวิศวกรรม Fabrication Lab เริ่มต้นในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากสถาบันส่งเสริมเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง โดยโครงการนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อสนับสนุนส่งเสริมให้ผู้เรียนที่มีความพร้อมความต้องการทางด้านวิศวกรรมศาสตร์เทคโนโลยี โดยสนับสนุนให้ผู้เรียนเป็นนวัตกรในอนาคต ให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้และนำไปใช้ในรายวิชาต่างๆ เช่น รายวิชาวิทยาการคำนวณ การออกแบบเทคโนโลยี โครงงานวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี และกิจกรรมวิทยาศาสตร์อากาศยาน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทางโรงเรียนของเรานั้นได้รับการสนับสนุนจากสถาบันส่งเสริมเทคโนโลยีดิจิทัลหรือ ดิป้า ในการจัดซื้อสื่ออุปกรณ์การเรียนรู้ต่างๆมากมาย เพื่อนำมาสนับสนุนให้ผู้เรียนของเรานั้นได้เรียนรู้ทักษะทางด้าน Coding ไอ โอ ที and เอ ไอ โดยทางโรงเรียนได้นำเอาอุปกรณ์ไปใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี กิจกรรมชุมนุม วิทยาศาสตร์อากาศยาน ส่งผลทำให้ผู้เรียนของเรานั้นได้รับพัฒนาทักษะต่างๆ และได้รับรางวัลการแข่งขันต่างๆมากมาย ในด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ดังนี้
รางวัลและผลงาน รางวัลชนะเลิศ อากาศยานบังคับวิทยุ ประเภทความคิดสร้างสรรค์บรรทุกสัมภาระ ในการแข่งขันวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ วิทยาศาสตร์การบินอากาศยาน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง ระดับเหรียญเงิน การแข่งขันฟิสิกส์สับประยุทธ์ครั้งที่ สิบสอง เครือข่ายห้องเรียนพิเศษ วิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อม กลุ่มภาคเหนือตอนบน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ โรงเรียนจักรคำคณาธร จังหวัดลำพูน รางวัลเหรียญทองแดง การแข่งขันโครงงานวิทยาศาสตร์เป็นภาษาอังกฤษ ระดับประเทศ Resource and Energy เข้าร่วมการแข่งขันโอลิมปิกหุ่นยนต์ภาคเหนือ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เข้ารอบ ยี่สิบ ทีมสุดท้าย เพื่อคัดตัวแทนประเทศไทย ในการแข่งขันการประกวด Kid Bright on Stage สองพันยี่สิบสอง Hackathon ณ ศูนย์เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์แห่งชาติ รางวัล รองชนะเลิศอันดับ สาม การประกวดผลงาน การเข้าร่วมกิจกรรม ค่ายสานฝันสู่นวัตกรรมหุ่นยนต์ และปัญญาประดิษฐ์ที่ใช้ในอุตสาหกรรมโลกครั้งที่หนึ่ง ณ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง เข้าร่วมการแข่งขันหุ่นยนต์ สสท ยุวชน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ สมาคมส่งเสริมเทคโนโลยีไทยญี่ปุ่น ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รางวัล The Inspiring Teacher ภาคเหนือ โครงการพัฒนาทักษะแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เพื่อคุณครู ดีป้า Teacher Bootcamp ณ สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัล ทางงานพัฒนาทักษะนวัตกรได้มีการนำเอาอุปกรณ์ที่ได้จากโครงการไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนให้แก่บุคคลภายนอก เช่น เป็นวิทยากรให้ความรู้ โรงเรียนบ้านทุ่งพร้าว เพกกี้ฮิตค็อก จังหวัดเชียงราย และเป็นวิทยากรการอบรมเชิงปฏิบัติการ พัฒนาศักยภาพผู้เรียนสู่ความเป็นเลิศ ห้องเรียนวิศวกรรมซอฟต์แวร์ ณ โรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย
ในโอกาสนี้ขอขอบคุณสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจและดิจิทัล ฝ่ายบริหารโรงเรียนสามัคคีวิทยาคม ที่ให้การสนับสนุนงานพัฒนาทักษะความเป็นนวัตกร ที่เปลี่ยนจากผู้ใช้ให้กลายเป็นผู้สร้างในอนาคต ขอขอบคุณครับ
บรรดาเราเราสามัคคีวิทยาคม ต่างร่วมบ่มรักสมัครสมานหวังดำรงทรงเกียรติยศยืนนาน วิทยาการเรากระเดื่องเรื่องเลือไกล
เล่นกีฬานั้นสุภาพไม่หยาบยามสู่สนามแข่งขันไม่หวั่นไหว นักกีฬาเราจะมั่นไว้ในใจ แม้จริงใจกันซึ่งหน้ากล้าผจญ มาเถิดเราเพื่อใช้สามัคคี สู้ไม่หนีไม่ถอยไม่คลาดคลาวสามัคคีเราจะชนะโดยงามเชิดชูนามเราให้เด่นเป็นประจำ